อ่ะทิ้งท้ายด้วยเรื่องราวน่ารักน่ารักของเจ้าตูบ เจ้าตูบสายบุญ
ยังไง
เวลาเราไปทำบุญแล้วพี่กรวดน้ำเราก็ต้องเอามือแตะกันใช่ไหม
เออเออเออ
เวลารับพรรับอะไรบางทีไม่ถึงก็เอามือแตะกัน
แตะต่อกันไป
ใช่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 เจ้าตูบตัวนี้คงเห็นตัวอย่าง
ครับ
ก็เลยทำตามไปดูภาพกันค่ะ
เหรอ
นะ
อุ้ยตาย
ขอส่วนบุญส่วนกุศลด้วยชาติหน้าฉันจะได้ไม่เกิดมาเป็นสุนัขเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนพวกเจ้าอย่างเงี้ยเนาะ
โถ อุ้ยตายอุ้ยตายตายน่ารักน่ารักอุยฉลาดนะเนี่ย
แล้วพอสวดพระสวดเสร็จมีหมาพูดด้วยนะ
เหรอ
สาธุ อย่างเงี้ยเลย
<laughs> เดี๋ยวอันนั้นหอนหรือเปล่า
หอนแต่เสียงแบบเจ้าของว่าเสียงเหมือนสาธุเลยแบบสาธุ
เหรอ เอ้ย
อย่างเงี้ยเลย
น่ารัก น่ารักจังเลย
เอ็นดู
โอ้
หมาก็มีจิตใจ
จริง
มันเป็นสัตว์ที่แบบซื่อสัตย์และฉลาดที่สุดแล้วนะสุนัขอะหนูว่า
จริงดูสิหุ่นน่ารักจังเลยอ่ะเออฉลาดจังเลยอ่ะเออขอรับบุญไปด้วยเนาะ โอ้ เออเป็นภาพที่น่ารักจังเลย